แล้วจ้า ทำอะไรกันอยู่ก็ไม่มา
พ่อจ๋าเหมียวกลับมาแล้วจ้า
อืม
บ้านระวังนะ
เอ้ย
ไปเดินกันนู้นเถอะ
อืมพ่อ
หืม
เอ๊ะพ่อกำลังทำอะไรอยู่เลยจ้า
พ่อเอาลูกดอกมาอาบยาพิษเอาไว้ยิงไอ้คนที่มันฆ่าแม่ของเหมียว
มันเป็นใครหรืออาลือสอ
เออ อืมอาก็ยังไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นใคร อืม
แต่เหมียวเนี่ยจำหน้ามันได้
หืม
และเหมียวก็สาบานเอาไว้ว่าเหมียวจะแก้แค้นพวกมันให้ตายอย่างสาสมใจ
อืม
ดีมากลูกพ่อดี มิเสียแรงเลยที่เป็นลูกผู้ชาย น่าภูมิใจจริงๆแบบนี้เจ้าแมวลายเพื่อนรักของข้ามันคงนอนตายตาหลับ <laughs> อะไรพ่อไอ้แมวลายเนี่ย ใครพ่อไอ้แมวลายอ๋อเปล่าหรอก ไม่มีอะไรหรอกลูกฝึกไปเรื่อยๆเถอะพ่อจะยืนดูพ่อวันนี้ผมขอไปเดินเล่นแถวริมน้ำก่อนนะพ่อ ไปสิ เออแล้วน้องสาวของเจ้าไปไหนล่ะ คอยดูน้องสาวของเจ้าด้วยนะลูกครับพ่อ ผมไปนะ
โอ้โห วิ่งไวเร็วจริงๆ
โอ้ย คนบ้า ทำเอาตกใจหมดเลยเดี๋ยวโกรธพี่แล้วล่ะ
อืม อะไรกันแค่นี้ก็ต้องโกรธด้วยเหรอเหมียวจ๋าพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
พี่ไม่ต้องมาพูดอ่ะ เหมียวโกรธพี่จริงๆด้วย
ฟังพี่ก่อนนะเหมียว พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ พอได้เจอเหมียวพี่ดีใจจนลืมตัวไปหน่อยฮะ
พี่ไม่ต้องมาโกหกเหมียว
เอาพี่สบายก็ได้นะถ้าพี่โกหกขอให้ผีป่าผีเขามาบีบคอพี่ให้ตายแล้ว
คนเจ้าชู้น่ะมักจะพูดอะไรออกมาได้เสมอ
พี่เป็นคนใจเดียวเสมอ พี่รักใครไม่เคยเปลี่ยน
เออ เดี๋ยวกลับบ้านก่อนดีกว่า
เฮ้ย ค่อยๆเว้ย เดี๋ยวหมดได้ยิน
ก็จะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกไงเล่า
เออ แต่แกอย่าให้หมวดรู้ตัวนะเว้ยเดี๋ยวแผนแตกโดนเตะแล้วแกจะโดนข้าตบอีกด้วย
อืม ก็ว่าเราเข้าไปใกล้อีกนิดดีกว่า เพราะตรงนี้ไม่ได้ยินเขาคุยกันน่ะ
อย่าดีกว่าเพื่อนมันน่าเกลียด
เออน่าไม่เป็นไรหรอกแกค่อยๆเข้าไปก็แล้วกัน
เอาเอาก็เอาวะไป
เออไป
อาจีจ้ะรู้ตัวหรือเปล่า ว่าอาจีน่ะสวย แล้วก็น่ารักด้วย
เออ อาจีไม่อยากเชื่อเลยค่ะ
พี่ไม่ได้พูดโกหกนะพี่พูดจากใจจริงอ่ะ พี่น่ะชอบอาจีตั้งแต่แรกแล้ว เห็นอาจีเดินที่ตลาด พี่ก็นึกชอบอาจีแล้วล่ะ
ให้จริงเหมือนพูดเถอะค่ะ
ถ้างั้นพี่สาบานได้นะถ้าพี่โกหกอาจีนะ ขอให้ฟ้าผ่าตาย
อืม <laughs> อาจีเชื่อแล้วค่ะ ไม่ต้องสะบัดสะบานหรอก อาจีขอตัวกลับก่อนนะคะ
เออจ้ะ
เทวรูปองค์นี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญ ไปสู่คนที่บงการฆ่าแม่ของเจ้าก็ได้
ฮะ เทวรูปนี่เป็นของใครคะพ่อ
ตอนนั้นพ่อกับเพื่อนคนหนึ่ง ร่วมมือกันปล้นเอาเทวรูปมาจากฝั่งพม่า ขณะที่ต่อสู้กัน มาทีหลัง พ่อเพิ่งรู้ว่า เขายังมีชีวิตอยู่ แต่บอกรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน การที่แม่ของเจ้าตายไปนั้น พ่อคิดว่า คงเป็นเพราะมันเป็นผู้บงการแน่นอน เพราะมันคิดว่าพ่อเนี่ย หักหลังมันก็ได้
เราขอขอบใจทุกคน และชมเชยทุกคน ที่ตั้งใจกันทำงานเพื่อขบวนการของเรา ได้ยิ่งใหญ่มาจนถึงทุกวันนี้ ฟังให้ดีนะทุกคน การขายฝิ่นหรือเฮโรอีนของพวกเรา ก็เพื่อนำเงินมาบำรุงกองทัพ เพราะกองทัพของเราต้องการเดินด้วยทอง แต่มาระยะนี้ งานของเราเริ่มมีอุปสรรค เพราะมีตำรวจและตชดเข้ามาก่อกวน โดยเฉพาะตอนนี้ พวกเราต้องระมัดระวังตัวให้มากยิ่งขึ้น เพราะสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจ ขณะนี้มีคนแปลกหน้ากลุ่มหนึ่งเข้ามาซึ่งทางเรามองแล้วไม่น่าไว้วางใจเราขอมอบหน้าที่นี้ให้กับวินสอนไผ่เมฆเข้าไปสืบดูความเคลื่อนไหวของพวกมันเอาไว้มีข่าวคืบหน้าให้รายงานเข้ามาด่วน เดี๋ยวให้ใครไปตามเสียงเจียมมาพบหน่อย
เสกเจียม
หืม
มีธุระหน่อย
มีธุระอะไรอ่ะ
พอคุณให้ไปพบอ่ะ
อ๋อ แกไปก่อนนะเดี๋ยวตามไป
ครับ
เออ ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไม พ่อเขาต้องค้าขายผิดกฎหมายด้วย ก็ในเมื่อเรา ก็มีเงินพอจะอยู่ได้อย่างสบายๆฮะ
อืมมีอีกหลายอย่างที่แกยังไม่รู้ ตอนนี้เขาเรียกก็รีบไปก่อนเถอะ
ครับผมไปก่อนนะ
ไป
ระวังตัวหน่อยนะเสียงเจียม
อืม
ครับผมไปก่อนเลยครับ
เออเออ ไปดีๆนะ
ฮึบ
อ้าวนั่นรถ